ที่มาของธุรกิจ อาชีพค้าขายคือทางเลือกที่ง่ายที่สุด แต่คำถามคือจะขายอะไรดี ไก่ย่าง ไก่ทอด ลูกชิ้น อาหารตามสั่ง เมนูเหล่านี้คู่แข่งเยอะมาก เดินไปทางไหนก็เจอ ลองเปลี่ยนไปขายสินค้าแบบพรีเมียมก็ใช้ต้นทุนเยอะ บางคนเพิ่งลาออกจากงาน หรือมีเงินเก็บแค่เล็กน้อย จะลงทุนมากก็คงไม่ไหว ถ้าเราเป็นคนทำอาหารเก่งเรื่องการทำยำชนิดต่างๆก็ไม่น่าห่วง แต่บางคนไม่เคยเข้าครัวทำอาหารมาก่อนเลย แต่อยากเปิดร้านยำ สิ่งแรกที่ต้องทำคือ ฝึกทำยำชนิดต่างๆให้อร่อย ความอร่อยของยำไม่ใช่แค่เปรี้ยวนำ เผ็ดตาม สังเกตว่ายำที่อร่อยต้องมีความกลมกลืนของวัตถุดิบทั้งหมด ให้ลูกค้ารู้สึกว่ากินแล้วติดใจอร่อยแบบฉุดไม่อยู่ เบื้องต้นก็ศึกษาวิธีการทำยำจากอินเทอร์เน็ตที่มีข้อมูลมากมาย และลองทำให้พ่อแม่ญาติพี่น้องเพื่อนๆชิมก่อน เมื่อมั่นใจในรสชาติแล้วว่าต้องใส่พริกแค่ไหน ใส่มะนาวแค่ไหน เปรี้ยวระดับไหน เผ็ดระดับไหน มีสูตรการยำที่น่าพอใจค่อยมาวางแผนหาอุปกรณ์และทำเล การลงทุนเปิดร้านสารพัดยำ หากไม่มีเมนูให้เลือกมาก ต้นทุนในการเริ่มต้นน่าจะไม่เกิน ห้าพัน บาท สำหรับการทำเมนูยำสักสองสามอย่าง เช่น ยำตับหวาน ยำรวมมิตร ลาบหมู น้ำตก ยำขาไก่ ยำแหนม ยำหมูยอ เป็นต้น อุปกรณ์การยำส่วนใหญ่ก็ใช้เครื่องครัวที่มี หาแค่วัตถุดิบ เช่น กุ้ง หอย ปู ปลา เนื้อหมู แหนม หมูยอ ปูอัด ผักสำหรับใส่ยำต่างๆ สำคัญคือ ทำเล โดยเฉพาะตลาดนัดตอนเย็นจะเป็นพื้นที่ขายที่น่าสนใจ เพราะคนต้องการซื้อกลับบ้าน ดีกว่าการขายตลาดเช้าที่คนออกไปทำงาน หรือใครที่มีทำเลอยู่ในที่ชุมชน อยู่ใกล้อพาร์ตเมนต์ก็ยิ่งได้เปรียบมาก การต่อยอดธุรกิจหลังจากที่ร้านอาจจะเป็นที่รู้จักของลูกค้า เราสามารถทำน้ำยำออกจำหน่าย ซึ่งควรมีแบรนด์ของตัวเอง และควรมีการจด อย.ให้ถูกต้อง การทำน้ำยำเป็นการหารายได้ที่ดีกว่าการทำยำ และใช้ต้นทุนน้อยกว่า ขายง่ายกว่า แต่ต้องเป็นน้ำยำที่รสชาติอร่อยถูกใจ คนซื้อเอาไปทำยำได้ด้วยตัวเอง หรือถ้ามีโอกาสจะลองจัดคอร์สสอนทำน้ำยำสูตรต่างๆ ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการสร้างรายได้ที่ต่อยอดมาจากการเปิดร้าน ด้วยเหตุผลที่ได้กล่าวมาข้างต้น กลุ่มของพวกเราจึงมีการเลือกที่จะทำธุรกิจยำ เพราะเป็นอาหารที่ทานง่าย วิธีก็ไม่ซับซ้อน และยังสามารถเข้าถึงลูกค้าได้ทุกเพศทุกวัย และสามารถต่อยอดได้อีกต่อไปเรื่อยๆ